ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง RPG Mobile Club by Tw นะครับผมก็สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำตำแหน่ง CM ที่น่าใช้แล้วมีติดทีมรับรองว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ มือใหม่นะครับที่สามารถ จับต้องได้นะครับจนถึง ราคาสูงๆนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมก็ฝากพี่ๆน้องๆช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ไปเชิญรับชมกันได้เลยนะครับผมที่ จะมาแนะนำนะครับ โอเค ไปดูตัวแรกนะครับก็จะเป็น โมดิตกับจูดเบลลิงแฮมนะครับใน ร่างฟุตบอลโลกนะครับผมก็สองร่างนี้นะครับแนะนำว่าสำหรับมือใหม่นะ มือใหม่ก็สามารถใช้ได้นะครับคือเก่งและคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับผมเผลอๆจะเก่งกว่าตัวนี้นะครับตัว ยู ซี แอล เนี่ย โมดิตตัวเนี้ย ผมว่าตัว ร่างเก่าอ่ะเก่งกว่านะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบก็จัดได้นะครับเนี่ยโมดิตสองร่างนี้ก็จัดได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นบาเวเด้นะครับก็ ข้อเสียของเขาก็คือสามดาวนะครับก็ ทุกตัวทุกเวอร์ชั่นอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นสามดาวหมดเลยครับแต่ ก็เก่งเหมือนกันนะครับเก่งเหมือนกันก็ stat ข้างในก็ประมาณนี้นะถือว่าเร็วนะครับเร็วก็ work rate ให้มาก็จะเป็นสูงๆนะครับคุณสมบัติให้มาสองอย่างนะครับบาดเจ็บง่ายแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะครับผม ข้อเสียของเขาก็อย่างว่านะครับสามดาวก็จะอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวไอคอนนะครับชาบี้นะครับชาบี้ก็ พลังงานที่ให้มาก็เก้าหลอดท่า skill move ห้าดาวนะครับผม ความเร็วถือว่าไม่เร็วมากนะครับระดับ ปานกลางนะแต่ว่าเก่งแน่นอนนะครับเก่งแน่นอนเพราะว่าก็เคยใช้มาก่อนนะครับผมคุณสมคุณสมบัติให้มาสามอย่างนะครับ Playmaker แล้วก็ยิงใส่ก้อยแล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น รอยคลีนนะครับรอยคลีนก็ตัวนี้ก็ใช้เคยใช้มาก่อนเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้พลังงานให้มาสิบหลอดนะครับถ้า skill move สี่ดาวนะครับผมเท้าก็ห้าสี่ถือว่าโอเคนะครับความเร็วก็ไม่เร็วมากนะครับถือว่าอยู่ในระดับ ใช้ได้นะครับใช้ได้ก็น้องๆมือใหม่ก็สามารถใช้ได้นะ ก็ราคาอยู่ประมาณสัก สามสิบ เอ็ม นะครับ ต่อไปก็จะเป็น The Boy นะครับ The Boy The Boy ร่างนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับเก่ง พลังงานที่ให้มาก็เก้าหลอดนะครับถ้า skill move ก็สี่ดาวนะ ความเร็วก็ไม่เร็วมากนะครับระดับปานกลางนะ ราคาก็อยู่ประมาณสักเอ่อ สี่สิบ เอ็ม สามสิบแปด เอ็ม อะไรประมาณนี้นะ ถ้ามีคนขายต่ำสุดนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นโมดิตนะครับ ร่าง ที โอ ที วาย นะครับ เอ่อ ตัวนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับ ใช้ได้นะ พลังงานให้มา เอ่อ เก้าหลอดนะครับผม ถ้า skill move สี่ดาวนะ ซ้ายห้ากว่าห้า เก่งเลยแหละโมดิตอะทุกร่างยอมรับว่าเก่งมากครับ แต่ work rate มาเป็นกลางๆนะครับผม คุณสมบัติให้มาสามอย่างนะครับ ยิงประตูจากที่ไกล playmaker ยิงใส่ก้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น The Boy นะครับ ร่าง ยู ซี แอล นะครับผม ตัวนี้ก็เก่งนะ เจอ เจอเหมือนกันนะครับ เจอ ก็ความเร็วไม่เร็วมากนะครับ พลังงานที่ให้มาก็เก้าหลอดนะครับ ถ้า skill move ห้าดาวนะครับผม work rate ให้มาเป็นสูงๆนะครับ คุณสมบัติให้มา โอ้โห เยอะกันเลยทีเดียวนะครับ มีบาดเจ็บง่าย มีความเป็นผู้นำ พยายามเตะลูกของสนาม ส่งลูกไกล ส่งลูกใกล้ ส่งลูกไกล แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกล playmaker ยิงใส่ก้อย โอ้โห ให้มาเยอะมากๆเลยนะครับ คุณสมบัติก็ตัวนี้ก็น่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครจะใช้ The Boy ผมว่าไปใช้ ยู ซี แอล ดีกว่านะ น่าจะเก่งกว่านะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเซดอฟนะครับ ร่างไอคอนนะครับผม ก็พลังงานที่ให้มาก็ สิบ หลอดท่า skill move สี่ดาวนะครับ ความเร็วถือว่าเร็วมากเลยนะครับ ถือว่าเร็วอยู่ ถือว่าเร็ว ตัวนี้ผมก็เคยใช้มาก่อนนะครับ คุณสมบัติให้มาอย่างเดียวนะครับ คือยิงประตูจากที่ไกล ตัวนี้ก็จะเป็น จังหวะนะครับ ลูกวอลเล่อะไรเงี้ย จังหวะที่เขาหม่งเคลียร์มาก็จะ ยิงประตูจากที่ไกลคือ สวยมากเลย ลูกปั่นโค้งอะไรเงี้ย ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ บัลลักนะ ไม่มีไม่ได้นะ ตัวนี้ก็สำหรับคนที่มีงบเยอะๆหน่อยนะครับ งบประมาณสัก หกสิบ เอ็ม นะครับผม มิเคลบัลลักนะครับ ก็พลังงานที่ให้มาก็ สิบ หลอดนะครับ ถ้า skill move สี่ดาวนะ ความเร็วถือว่าเร็วนะครับ โอเคใช้ได้นะครับ work rate จะเป็นกลางสูงนะครับ คุณสมบัติให้มาก็มีฟรีคิกทรงพลังยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เรื่องลูกโหม่งลูกอะไรนี่ก็ ก็ช่วยทำประตูได้ดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเปียโรนะ ก็พลังงานของเขามาให้มาเก้าหลอดนะครับ เท้า ห้าสี่ ท่า skill move ห้าดาวนะ ความเร็วถือว่าอยู่ระดับปานกลางนะครับผม ก็ work rate ให้มาเป็นกลางๆนะ คุณสมบัติให้มาสี่อย่างคือเหนือชั้น ส่งลูกไกล แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกล playmaker นะ ตัวนี้ก็เคยใช้มาก่อนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เก่งเหมือนกัน เก่งพอๆกับเซดอฟเลย ต่อไปก็เป็นเจอราร์ดนะครับ เจอราร์ดตัวนี้ก็ ยังไม่เคยใช้นะ ตัวนี้ยังไม่เคยใช้นะครับผม ก็พลังงานที่ให้มาก็เก้าหลอดท่า skill move สี่ดาวนะครับผม ความเร็วที่ให้มาก็อยู่ระดับปานกลางนะครับผม Work Rate เป็นสูงสูงนะครับ คุณสมบัติให้มาสองอย่างก็ส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลนะ ตัวนี้ก็ถือโอเคใช้ได้เลยนะครับผม ก็ถ้าชอบก็จัดกันได้เลย มาครับ ก็จะเป็นต่อไปก็เป็นจูบิลิงแฮมนะ ตัวนี้ก็เคยใช้มาเหมือนกันนะครับ ก็ปัจจุบันก็ขายเพื่ออัพ โอ วี อาร์ ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ จูบิลิงแฮมไม่ต้องพูดถึงครับ เก่งอยู่แล้วนะ เก่งอยู่แล้ว พลังงานที่ให้มาก็เก้าหลอดท่า skill move สี่ดาวนะครับผม ความเร็วถือว่าเร็วอยู่นะครับ Work Rate ให้มาเป็นสูงๆนะครับ คุณสมบัติให้มาสองอย่างเน้น tackle ความเป็นผู้นำนะครับผม เอ่อ จูบิลิงแฮมร่างนี้จะเป็นลักษณะ เอ่อ กลางรับนะ กลางรับ คือได้ทั้งรุกได้ทั้งรับนะครับผม ถือว่าโอเคใช้ได้ ตัวนี้ใช้ได้เลย เก่งมากเลยนะครับผม ต่อไปเป็นโฟฟาน่านะครับผม ตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะ เก่งเหมือนกัน แต่ก็แอบช้าไปหน่อยนะ เวลาเล่นจริงๆเนี่ย คือรู้สึกว่ามันช้าๆหน่อย แต่ว่าถือว่าเก่งนะครับ พลังงานให้มาสิบหลอดนะครับ ท่า skill move สี่ดาวนะครับผม ความเร็วก็อยู่ระดับปานกลางนะ work rate ก็ให้มาเป็นสูงๆนะครับ คุณสมบัติให้มาสองอย่างนะครับ มีความเป็นนำ มีความเป็นผู้นำ แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะครับผม ก็ถ้าน้องๆชอบก็จัดกันได้เลยนะครับ ในงบประมาณ ไม่เกิน สามสิบ เอ็ม นะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม ต่อไปก็เป็นบอลวิเด้นะ จริงๆร่างนี้หลายๆคนอาจจะได้ตัวฟรีอยู่นะ ผมก็ใช้อยู่นะครับ ตัวฟรี จริงๆไม่ไม่สมควรที่จะต้องมาซื้อให้มันเปลืองเงินเปล่าๆนะครับผม แต่ก็เก่งนะครับ เก่งนะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถจัดกันได้นะผม พลังงานให้มาสิบหลอดนะ ถ้า skill move เสียอย่างเดียวคือถ้า skill move สามดาวนี่แหละ เสียอย่างเดียวคือข้อเสียของเขาเลย คือทุกอย่างโอเคหมดเนี่ย ความเร็วการทำประตูกันอะไรเงี้ย คือในตำแหน่ง ซี เอ็ม เนี่ย มันโอเคหมดแล้วอะแล้วก็ work rate ให้มาเป็นสูงๆนะครับผม คุณสมบัติให้มาสองอย่างนะ บาดเจ็บง่ายแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะ ก็ถ้าใครชอบก็จัดกันได้เลยนะครับผม ต่อไปก็เป็นบาเรล่านะครับผม ตัวนี้ก็โอเคเลยนะ ผมว่าโอเคนะ พลังงานให้มาตั้งสิบหลอดเลยนะ แล้วก็ท่า skill move ห้าดาวนะครับผม ความเร็วถือว่าเร็วนะครับผม ก็เรื่องการส่งลูกอะไรเงี้ยถือว่าโอเคหมดนะครับ work rate ให้มาเป็นสูงสูงนะ คุณสมบัติให้มาสองอย่างนะครับ เน้น tackle แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะ ตัวนี้ก็น่าใช้เหมือนกันนะครับ เนี่ยใช้เหมือนกัน ก็ถ้าพี่ๆน้องๆชอบก็จัดกันได้เลยในราคาเอ่อประมาณสักไม่เกิน ห้าสิบ เอ็ม นะครับผม ต่อไปก็เป็น เอ่อ ราบิโย เอ่อ ใช่ไหม อ่ะ น่าจะใช่แหละ ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็ พลังงานให้มาสิบหลอดนะ ข้อเสียอาจจะเป็นท่า skill move นี่แหละครับ ก็อ่าเหมือนบาเวเด้นะ แต่ตัวนี้ก็ความเร็วระดับประมาณปานกลางนะครับผม แต่ก็ดูจาก stat คร่าวๆถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ สามารถเล่นได้นะ คุณสมบัติให้มาไม่มีนะครับ work rate เป็นกลางๆนะครับผม ก็ถ้าพี่ๆน้องๆชอบก็สามารถจัดกันได้เลย ต่อไปก็จะเป็นโมดิตนะ โมดิตก็ร่างเอ่อ ที โอ ที วาย นะครับผม พลังงานให้มาเก้าหลอดนะ ถ้า skill move สี่ดาวนะครับผม ความเร็วก็อยู่ระดับปานกลางครับ ไม่ได้เร็วมากมาย ก็ตัวนี้ถือว่าเก่งเลยนะครับ เก่ง เก่งมากๆ ผมโดนบ่อยมากๆเลยร่างเนี้ย คือ แต่พักหลังๆเนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นคนใช้นะ ไม่ค่อยเจอด้วย ส่วนใหญ่จะไปเจอแต่พวกตัว หนึ่งร้อยสิบสอง มากกว่านะครับผม ต่อไปก็ เปรดี้นะครับ เปรดี้ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ พลังงานให้มาให้มาเก้าหลอดนะครับผม ถ้า skill move สี่ดาวนะ เอ่อ ความเร็วถือว่าเร็วใช้ได้นะครับ ไม่ได้ช้าเกินไปนะ ก็ work rate ให้มาเป็นสูงๆนะครับ แต่ก็แอบตัวเล็กไปนิดนึงก็ ถ้าเทียบกับโมดิตก็โอเคนะครับ ไม่ได้ว่าแตกต่างกันเท่าไหร่นะ ถือว่าโอเคเก่งใช้ได้เหมือนกัน คุณสมบัติให้มาสองอย่างนะครับ ร่างกายแข็งแรงและก็ เหนือชั้นนะครับผม ก็ถ้าพี่ๆน้องๆชอบก็สามารถจัดกันได้นะครับ โอ วี แอล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับผม ตัวไอคอน ตัวนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับ ก็เจอบ่อยเหมือนกันครับ ซ้ายห้าขวาห้านะ ก็ การ์ดของเขาเป็นจอมเปลี่ยนร่างนะครับผม พลังงานให้มาเก้าหลอดนะครับ ถ้า skill move สี่ดาวนะ ความเร็วถือว่าเร็วนะครับ ไม่ ไม่เร็วมากครับ แต่ว่าถือโอเคใช้ได้นะ ตัวนี้น่าจะไปทางเอ่อ เรื่องกลางรุกมากมากกว่านะครับ ไม่ใช่กลางรับนะ ก็ เนี่ยครับ work rate ก็จะเป็นสูงกลางนะ ก็จะถนัดรุกมากกว่านะ คุณสมบัติให้มาสองอย่างนะครับ มีเหนือชั้นแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะ ตัวนี้ก็เจอบ่อยนะครับ ต่อไปจะเป็นโมดิตนะครับ โมดิต โมดิตล่างนี้ผมเสียดายมากนะครับ ใน part พอดีว่า ผมไม่ได้เล่นไปวันหนึ่งก็เลยไม่ได้นะ เอ่อ พลังงานให้มาตั้งสิบหลอดนะครับ ก็ถ้า skill move สี่ดาวเนาะ ก็ความเร็วถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ระดับปานกลางนะ ก็ work rate ให้มาเป็นสูงๆนะครับ คุณสมบัติให้มาสามอย่างนะครับก็มียิงประตูจากที่ไกล playmaker แล้วก็ยิงใส่ก้อยนะครับ ตัวนี้ก็เสียดายนะเก่งเลยแหละเก่งเลยตัวนี้นะก็ระหว่างสองร่างนี้ผมว่าไปเล่นร่าง ที โอ ที เอส น่าจะดีกว่านะเรื่องราคาก็คุ้มค่าคุ้มราคามากกว่านะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเปรดี้นะ เปรดี้นะถ้าใครจะเล่นร่าง ที โอ ที วาย นะมาเล่นร่าง ที โอ ที เอส น่าจะดีกว่านะ ตัวนี้ก็พลังงานให้มาสิบหลอดนะครับท่า skill move สี่ดาวนะ เท้าห้าสี่นะครับผม ความเร็วก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ใช้ได้ work rate ให้มาเป็นสูงๆนะครับผมคุณสมบัติเหมือนเดิมนะครับให้มาสองอย่างก็ร่างกายแข็งแกร่งแล้วก็เหนือชั้นนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นมิลินโควิชซาวิชนะครับ ตัวนี้ถือว่าผมว่าเก่งเลยนะ ซ้ายห้าขวาห้านะครับพลังงานสิบหลอดเลยนะ ถ้า skill move สี่ดาวนะครับผมก็ความเร็วไม่เร็วมากนะอยู่ระดับปานกลางนะครับก็จะเป็นกลางรุกกลางรับได้นะครับผม ก็ work rate ให้มาเป็นสูงกลางนะครับผมคุณสมบัติก็ให้มาสองอย่างนะมีลูกโหม่งทรงพลังแล้วก็ยิงไซก้อยนะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้น่าเล่นเหมือนกันนะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ซานเชส ซานเชส ตัวนี้ผมว่าโอเคนะน่าใช้น่าเล่นมากๆเลยนะครับพลังงานให้มาสิบหลอดนะซ้ายห้าขวาห้าแล้วก็ท่า skill move สี่ดาว เอ่อความเร็วถือว่าเร็วเลยนะครับตัวนี้ใช้ได้ความเร็วใช้ได้ พลังยิงการทำประตูถือว่าโอเคนะครับ การ tackle อะไรเนี่ยการควบคุมบอลความว่องไวถือว่าโอเคปฏิกิริยาเนี่ยโอเคนะครับ work rate ที่ให้มาเป็นสูงๆนะครับคุณสมบัติให้มาทั้งห้าอย่างนะผมว่าน่าเล่นมากๆเลยตัวเนี้ยบาดเจ็บง่ายเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงใส่ก้อยนะ มันน่าจัดนะตัวนี้ไม่แน่นะผมอาจจะต้องซื้อนะครับตัวนี้ต่อไปก็จะเป็นรอยคลีนนะครับรอยคลีน ก็ตัวไอคอนตัวนี้พลังงานให้มาสิบหลอดนะถ้า skill move สี่ดาวนะครับผมความเร็วก็ปานกลางนะไม่ไม่เร็วมากเท่าไหร่นะครับผม ก็ work rate ให้มาเป็นกลางสูงนะครับกลางสูงก็อาจจะ ถนัดไปทางกลางรับนะกลางรับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวนี้นะ พลังงานที่ให้มาก็สิบหลอดนะครับผมท่า skill move สี่ดาวนะครับผม เท้าห้าสี่นะความเร็วระดับปานกลางนะตัวนี้ก็เจอบ่อยนะครับถือว่าเก่งเลยแหละตัวนี้ เรื่องลูกยิงไกลอะไรเงี้ย work rate ให้มาเป็นกลางๆนะครับคุณสมบัติให้มาสามอย่างยิงประตูจากที่ไกล playmaker ยิงไซก้อยนะครับ ก็ถ้าชอบก็จัดกันได้เลยนะครับในงบ ห้าสิบ เอ็ม นะประมาณ ห้าสิบ เอ็ม ห้าสิบถึงหกสิบ เอ็ม นะครับผม ต่อไปก็เป็นชวายสไตเกอร์นะทีมของเราก็ใช้กันอยู่นะก็ มันชินมือไปแล้วมันใช้จนชินมือก็ไม่รู้จะเปลี่ยนนะยังไงนะครับผมก็ เท้าของเขาเป็น ห้าสี่ นะครับ พลังงานก็ สิบ หลอดนะ ถ้า skill move สี่ ดาวนะครับผม ความเร็วก็ไม่เร็วมากนะ ก็จะเป็น ลักษณะจะเป็นอ่ากลางรับนะ กลางรับก็ที่จริงมันได้ทั้งรุกทั้งรับนะครับ work rate เขาเป็นสูงๆนะครับผม แต่ก็จะแอบช้าๆหน่อยนะ คุณสมบัติให้มาเป็น สี่ อย่างนะครับผม มีส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล แล้วก็playmaker เล่นเพื่อทีมนะ ก็ ผมถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นรุดกุลิตนะครับผม ตัวนี้ก็ในทีมของเราก็ใช้อยู่เหมือนกัน สายห้าขวาห้านะครับ พลังงานก็ สิบ หลอด ถ้า skill move ก็ สี่ ดาวนะ ความเร็วก็ถือว่าเร็วนะครับ work rate ก็จะเป็นสูงๆนะ คุณสมบัติก็ให้มาสี่อย่างนะ ร่างกายแข็งแกร่งเลี้ยงเร็ว แล้วก็playmaker ลูกโหม่งทรงพลังนะครับ เอ่อสำหรับรุดกุลิตเนี่ยคือจริงๆ น้องๆมือใหม่ถ้าอยากจัดก็สามารถจัดได้นะ ผมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคานะ ก็ ถ้าชอบก็จัดกันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเอฟเซนแบกนะผม เอฟเซนแบกก็พลังงานที่ให้มาก็จะเป็น เก้า หลอดเท้า ห้าสี่ นะ ถ้า skill move สี่ ดาวนะครับผม ก็ความเร็วอยู่ระดับปานกลางนะ ตัวนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันก็ ผมว่าเก่งนะ แต่ work rate ให้มาเป็นกลางๆนะ คุณสมบัติให้มา สาม อย่างนะครับ ร่างกายแข็งแกร่งเน้น tackle และส่งลูกไกลนะ ก็ ถ้าชอบก็จัดกันได้เลยนะ ก็ เก้าเก้าเก้า บวกนะครับ ซื้อมาก็อาจจะขายไม่ได้ก็แอบเสียดายนิดนึง แต่ถ้า ชอบก็สามารถจัดได้นะ ต่อไปก็จะเป็นบอลเวเด้นะ ก็ ร่างนี้ก็เก่งนะครับ เจอบ่อยเหมือนกัน พลังงานก็ เก้า หลอดนะ เนี่ยข้อเสียของเขาคือท่า skill move อย่างเดียวเลย สาม ดาวนะ ความเร็วก็ถือว่าเร็วนะครับ ใช้ได้ work rate ก็จะเป็นสูงๆนะ คุณสมบัติ สอง อย่างเหมือนเดิม บาดเจ็บง่ายยิงประตูจากที่ไกลนะ ถ้าชอบก็สามารถจัดกันได้เลย ต่อไปก็เป็นโฟฟาน่านะครับ ก็ พลังงานให้มา สิบ หลอด ท่า skill move สี่ ดาวนะ เท้า ห้าสี่ นะ ตัวนี้ยังไม่เคยลองนะครับ ก็ความเร็วก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลาง ถ้าตัว ร้อยสิบ เก่ง ผมว่า ร้อยสิบสอง ก็น่าจะเก่งเหมือนกันนะ ตัวนี้ โอเคก็น่าเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้น่าเล่นอยู่ ก็ คนขายเยอะกันทีเดียว ต่อไปก็จะเป็นจูเบลลิงแฮมนะครับ ตัวนี้ก็มีอยู่ในทีมของเราเหมือนกัน ก็เก่งเลยครับ เก่งเก่งมากๆเลย พลังงานให้มา สิบ หลอดนะครับ ถ้า skill move สี่ ดาวนะครับผม ก็ความเร็วถือว่าเร็วนะครับ work rate เป็นสูงสูงนะครับผม คุณสมบัติ สอง อย่างนะครับ เน้น tackle แล้วก็ความเป็นผู้นำนะ ถ้าชอบก็ จัดกันได้นะ ตัวนี้ก็มีคนซื้อเยอะกันทีเลยทีเดียวนะครับผม ต่อไปจะเป็นเดอะบอยนะ ก็จะเปรียบเทียบระหว่างเดอะบอยสองร่างนี้ผมว่าเล่นยากเล่นร่างนี้ดีกว่านะครับ ที โอ ที เอส นะ จะคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่านะครับผม ก็พลังงานของเขาให้มาเป็น สิบ หลอดนะครับ ถ้า skill move ก็ ห้า ดาวนะครับผม ความเร็วระดับปานกลางนะ work rate ก็สูงๆนะครับ คุณสมบัติให้มาเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ กี่อย่างเนี่ย เจ็ดอย่างเลยเหรอเนี่ย บาดเจ็บง่าย มีความเป็นผู้นำแล้วก็พยายามเตะลูกขวางสนาม ส่งลูกไกล ยิงตัวยิงจากประตูที่ไกล แล้วก็ playmaker ยิงไซก้อยนะ ตัวนี้น่าเล่นมากๆเลย แล้วก็ <laughs> ผมทีมผมโดนบ่อยมากๆเลยนะ ก็ถ้าใครจะเล่นร่างนี้ก็ไปเล่นร่าง ที โอ ที เอส จะดีกว่านะครับผม โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้นะที่มาแนะนำพี่ๆน้องๆกันก็ถ้าชอบตัวไหนก็สามารถจัดกันได้เลยนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไป แล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมนะครับ พี่ๆน้องที่เข้ามาติดตามช่องของเราก็ถ้าผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนเราจะมาแจกของรางวัลกันครับ กติกาเราจะมาแจ้งกันอีกทีให้ทราบนะครับ เมื่อมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะครับ ก็ของรางวัลก็จะเป็นเสื้อนักฟุตบอลเกรด player นะครับ เอ่อส่วนเราจะแจกเท่าไหร่เรายังไม่แจ้งให้ทราบนะครับ รอผู้ติดตามครบก่อนนะครับผม ก็พี่ๆน้องๆสามารถเลือกทีมเลือกสโมสรกันได้นะ เลือกทีมเลือกสโมสรกันได้นะครับ ว่าจะเอาทีมชาติอะไรสโมสรอะไร เป็นเบอร์ไหนเป็นชื่อใครเนี่ยสามารถเลือกกันได้เลยนะครับผม ก็ รอติดตามกันได้เลยนะครับ ถ้าผู้ติดตามครบเรียบร้อยแล้วเราจะแจกกันแน่นอนนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้ถ้าใครรับชมกันจบก็ รบกวนกดหนึ่งมาให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมจนจบ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณครับ